Hello สวัสดีท่านแล้วก็ผมในกอมสงกรานต์นะฮะภายในวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันนี้ต่างจากเดิมก็คือเราจะมาเล่น Minecraft Lucky Mon Mob Survival นั่นเอง ซึ่งไม่ได้ซึ่งคุณเนาะฮะ ซึ่งภายในวันนี้นะฮะ เราจะมาสู้กับ Alpha Yeti กันนั่นเองจาก mod Twilight Forest นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเนื่องจากว่าจริงๆทำเป็น Lucky Block เนาะแต่ว่าผมทำเป็น dropper เอานะฮะ ในนี้ก็เป็นดาบเป็นอุปกรณ์อะไรที่ผมเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ คือจะกดมาแล้วจะสุ่มมานะ ถ้าเป็นกระสุนผมจะเอาไปเท่าไหร่ก็ได้ตามในกล่องนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดเราชนะเยตินี้ได้ เยตินี้ได้ตาต่อไปสามารถเลือกตัวได้ แต่ถ้าผมแพ้ แล้วก็ของทุกอย่างนี้จะกากลงนะฮะ เนาะ ก็คือถ้าเกิดแพ้เรื่อยๆดาบไม้ดาบทองดาบอะไรก็จะโผล่มานะฮะ โอ้โห เกลือท่านผู้ชม เกลือนะแบบนี้เรียกว่าเกลือ โอเค ไหนดูซิผมจะรอดหรือเปล่านะฮะ มา ไหนดูซิ ฮัลโหล โอ้ โอ้ อันนี้มันชาร์จได้ โอ้ยสวยละ อ้อ โอ้ยติดน้ำแข็ง ติดน้ำแข็ง โอ้มันติดน้ำแข็ง โอ้จังหวะนี้แหละเยติ สะท้อนนั่นเหรอ สะท้อนนะท่านผู้ชม ไม่นะ อะไรเนี่ย โอ้ my god ผมเอาไปว่าผมมี3ชีวิตละกันนะฮะ อะไรทำไมมันสะท้อน โอ้ เจ็บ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  โอ้ อ๋อ ไอ้ passive ที่มันติดไฟเป็น passive ของกางเกงผมนะฮะ โอ้ โอ้ เจ็บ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  โอ้ย ติด slow นี่แน่ โอ้ยธนูทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ ต้องฟันมันละ โอ้ นี่แน่ ไอ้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โห ดับคำทำไม่เขาทำไม่ได้เม็ดต่อเนื่อง ไม่นะไม่มันจะตายมันจะตายมันจะตาย ซิกเกอร์โบทำโอ้ยได้ยิงโดน สะท้อน เขากันธนูเหรอเนี่ย โอ้สวยแล้วเขากันธนูด้วย ทางตันท่านผู้ชม จะแตกละ เรียบร้อย โอเค ซึ่งเราจะไม่ใช้ตาเดียวหรอกอะไรอะไอบอมอู้มีของงี้ด้วยเหรอ โอ้ คือเอาเป็นว่านะคะ เรากับเยติจะต้องชนะกัน1 ใน 3นะฮะ โอเค เราไปยกที่2กันเลย โอเคมา ตาที่2สะท้อนแฮะ เรามี3 ใน 5 2 ใน 3ครับผม ถ้าเกิดได้3แต้มก็ชนะ โอ้ขวานนี่ถ้าเกิดมันจะแรงๆก็ต้องรอมันชาร์จเต็มๆก่อนถึงมันจะแรงอ่ะ โอ้ยเจ็บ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  F passive ทำงาน passive ของไฟ passive ของเกาะไฟทำงาน โอ้ยเจ็บ โอ้ยมานั่งละมานั่งละ นั่งแป๊บเดียวเองเหรอ โอ้ไม่เอาไม่เอา ตาที่2ครับผม นั่นคือท่าของเขานะฮะต้องให้เราให้เขานั่งก่อน ตัวสะท้อนละสะท้อนละโอเค มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ยพี่เกียรท่านี้ท่านี้ต้องออกห่างๆ โอเคเสร็จผม เรียบร้อย โอเคตาที่2ก็ชนะเยติไปอย่างง่ายดายท่านผู้ชม อันนี้ผมใช้ไปก่อน เอาไฟเยติเฟอร์โอเคมาต่อไปตาที่3กันเลย let's go โอเคมาเกมที่3ผมขอเปลี่ยนจาก3เกมไป5เกมแล้วกันมา โอ้โดนจับโยน5เกมครับผมต้องชนะเยติภายใน5เกมไม่ได้ต้องชนะ5ครั้งครับผมใครได้5คนนั้นชนะนะฮะ อย่างนี้ โอ้ง่ายดาย มันจะง่ายไปไหมเนี่ยง่ายไปอย่างนี้โอเค มา แตกไปซะ ไอเยติ เรียบร้อยตาที่3ตาที่4เป็นผมเป็นฝ่ายชนะครับผม โอ้ยหนืดจริง หนืดจัง ไอซ์บอม โอเคมาตาต่อไปกันเลย let's go ตาที่สุดท้ายครับผม เก็บอันนี้เข้าไปเกาะผมก็ไม่ได้เกลือมากนะตานี้นะฮะ โอเค ฟึบมาเริ่ม ไม่โดน ผมทุ่ม passive ติด ไม่นะไม่นะไม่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  โอ้ยสวยละสวยละ โอ้ยหนืดโอเค สะท้อนครับผมตอนที่เขาชาร์จเราจะสะท้อน อุ้ยนืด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 โอ้ยนืดนืด นืดหนัก Stop dude stop โอ้โหโอ้ยโดนจับทุ่ม อีกแล้วโดนจับทุ่มอีกแล้วโอ้ จะตายจะตายจะตาย Oh my god Oh my god ขออนุญาตแป๊บนึง ผมลืม game rule keep inventory อ่ะ เอ้า ไม่ออก ว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้อ้าวอ้าวแหลกอ้าว เอื้อ โอเคท่านผู้ชม โอเค ผมแพ้ผมโอเคผมเหลืออีกสามผมเหลือ2ชีวิตครับผม โอเคมาผมเหลืออีก2ชีวิตครับผมแต่เยติเหลือตาสุดท้ายแล้วฮะเมื่อกี้ตายแบบโอ้โหเพราะมันแหลกเกินอะ อะไรก็ไม่รู้นี่แน่ ติดไฟ
และที่สำคัญคือดวงดาวกำลังย้าย รามันจะมีดวงดาวเล็กๆในราศีของน้องเกียรติอยู่นะครับแต่จะเป็นอยู่ประมาณสัก
แตกหนึ่ง
3 เดือนถึง 6 เดือน
โอเค
แล้วมันจะค่อยๆซาไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราเป็นคนที่ขยันพูดมีอะไรบอกไปตรงๆ
โอ้ my god ผมลองโดนน้ำแข็งนี้นี่มันแรงขนาดไหนอะ
เขาอาจจะไม่เข้าใจเรา
มันทำร้ายเราไม่ได้เหรอ
นี่ถูกจริงไหมเนี่ย3 คน
โอเค
3,000เนาะ
เอาอะไรเป็นไงบ้างครับผมท่านผู้ชมก็คือสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนั่นเองนะครับผมเป็นแบบเป็น คลิปนี้มาเป็นคลิปทดลองแล้วกันว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันแบบนี้กันหรือเปล่าแบบคือให้ผมแรนดอมของมาและผมไปปราบเยตินี่เองนะครับผมใครถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมซึ่งตัวต่อไปเป็นอะไรผู้ชมก็ขอมาได้เลยนะฮะซึ่งตัวต่อไปก็คืออาจจะเป็น Hydra ก็ได้หรือ ตัวต่อไปอาจจะเป็น Hydra เออร์แกสหรืออะไรก็ตามขอมาเลยครับผมใน mod ของ Twilight Forest นะ ซึ่ง ผมมีให้ตัวเลือกให้ครับผม Armor Giant อะไรอีกดีเอ่ย Armor Giant นะฮะ Hydra อะไรต่อดีแล้ว Hydra ต่ออะไรต่อดีเอ่ย Twilight Lich แล้วก็ อันนี้ละกัน Snow Queen ครับผม อ่ะ มี4ตัวให้เลือกนี้นะผู้ชม Armor Giant หน้าตาอย่างนี้ เป็นตัวเราแต่ว่าเป็น skin เราที่ตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ ส่วน Hydra ไว้ก่อน ดู Twilight Lich ครับผม Twilight Lich คือ damage เราตีเขาไม่เข้านะฮะ ถ้าสังเกตดีๆ เราจะตี damage เขาไม่เข้า ถ้าเกิดเวลาเราจะสู้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปัดลำแสงเขาคืนครับผม ส่วน Snow Queen Snow Queen สามารถทำลายบล็อกได้นะฮะ เราตบนางเข้าเนาะ ตัวต่อไปก็คือ Hydra เลือกเอาครับผมว่าผมจะเอาตัวไหนนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ